ตกใจไหมพี่เมื่อกี้อยู่ดีๆมันสั่นแบบโยกเลยอ่ะ
คิดว่าตัวเองจะเป็นลมก็เลยรีบออกมาก่อน
ผมนอนอยู่ทำไมอะไรวะใครมาเขย่าบ้านผมวะ ผมวิ่งลงมาใหญ่เลย ผมนอนอยู่
นอนอยู่ที่เตียงนึกว่าหลานเขย่าเตียงอะไรจะหันมาว่าเขย่าเตียงทำไมเออ
เล่าเหตุการณ์หน่อย
นั่งแล้วเหมือนรู้สึกแบบโครงเคงโครงเคงฮะ
อ่า
ก็เห็นว่า พวกคงพกป้ายเขย่าสั่นนะ
พอพวกไหว้เขย่าเลย
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ไหม
ครับ ก็เลยวิ่งกันออกมาครับ
อ๋อตอนนั้นคุณคุณคุณพี่นั่ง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 อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่งกินไอติมอยู่นี่ครับ
อ๋อนั่งกินไอติมอยู่
ครับผม
รู้รู้แล้วสึกสึกสึกว่าเป็นยังไง
สั่นเลยครับ
สั่นเลย
ใช่ครับ
ใช่ป่ะครับ
ครับผม
อืม
เออมัน
สอบสอบถามทางประชาชนว่าเขาว่าไง
มันรู้สึกว่าเขาว่ามันรู้สึกว่าเวียนหัว
อ่า
รู้สึกว่าเวียนหัวรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแผ่นดินไหว
อ๋อ
วิ่งกันออกมา
วิ่งกันออกมา
ครับ
แผ่นดินไหวเฉยครับ
ตอน
แผ่นดินไหว ใช่ไหม